หวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปวันนี้เราก็อยู่ในเกมดัมมี่ แลนด์นะทุกคนคลิปนี้ผมไม่ได้ทำนานมากนะสำหรับเกมดัมมี่ แลนด์หลังจากที่ผมทำการถอนไปประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเล่าย้อนเท้าความกันก่อนนะครับเงินไม่เข้านะทุกคนหลังจากที่ผมทำการถอนไปแล้วนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆนะครับที่เล่นเกมดัมมี่ แลนด์เหมือนผมนะทุกคนถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet ไหมนะในกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้เติม VIP นะทุกคนตัวนี้นะทุกคนเป็นบัญชีที่ผมไม่ได้เติม VIP หรือไม่ได้เติมเกมอะไรเลยนะทุกคนแล้วก็ทำการถอนออกมานะครับแล้วไม่สามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้นะทำการถอนไปแล้วประมาณ 100 ถึง 200 บาทเงินไม่เข้าสักบาทเลยทุกคนบางคนนะทุกคนอาจจะเข้าก็ได้นะครับตัวนี้ผมไม่รู้นะตรงนี้ผมไม่รู้นะว่าเพื่อนๆถอนเข้าหรือเปล่าแต่ถ้าใครถอนเข้าเม้นใต้ล่างคลิปหน่อยว่าเพื่อนๆเป็น VIP ไหมนะเพราะตัวนี้ผมทำการถอนออกตรงนี้ผมไม่ใช่ VIP แล้วเงินไม่เข้าด้วยนะตรงนี้นะครับผมก็เลยทำการติดต่อนะทุกคนจาก ดัมมี่ แลนด์ไปนะทุกคนว่าเงินไม่เข้านะทุกคนตรงนี้นะครับผมได้ทำการถอนไปแล้วหลังจากนั้นนะทุกคนประวัติการถอนของผมก็หายไปเฉยเลยทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าประวัติการถอนที่ผมทำการถอนมันหายไปไหนเนี่ยเดี๋ยวมาดูการถอนของเรากันดีกว่านะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆทำการกดคลิกถอนเข้ามานะครับจะเจอแบบนี้เลยสำหรับการถอนจะใช้คะแนนอยู่ที่ 25,000 คูปองแลกได้อยู่ที่ 20 บาทนะฮะแล้วมาดูที่ประวัติการถอนของเราสังเกตดูทุกคนผมลองทำการถอนไปแล้วเมื่อกี้มันไม่มีประวัติการถอนนะผมก็เลยทำการถอนซ้ำเผื่อสามารถถอนได้แล้วหลังจากนั้นนะทุกคนตัวนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูละกันนะครับผมก็เลยทำการติดต่อไปทางช่องทางนะทุกคนการติดต่อของดัมมี่ แลนด์นะทุกคนว่ายังสามารถถอนได้อยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะตอบว่ายังไงนะ โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในแชทของดัมมี่ แลนด์เรียบร้อยแล้วนะทุกคนผมก็ทักไปช่วงเวลาวันที่ 4 ของเดือนสิงหาคมนะคะทุกคนสิงหาคมนะผมทักไปนะทุกคนบอกว่าเงินไม่เข้านะทุกคนถอนไปแล้วเงินไม่เข้านั่นเองนะหลังจากนั้นนะทุกคนผมก็เลยทำการแคปแชทนะทุกคนหรือแคปหลักฐานนะทุกคนว่าเงินไม่เข้านะทุกคนสังเกตดู เงินไม่เข้าจริงๆนะทุกคนถอนไปวันที่ 4 เดือนสิงหานะบอกว่าเงินไม่เข้านะหลังจากนั้นนะทุกคนเขาก็บอกว่า รอทำรายการ 3-5 วันนะทุกคนถึงจะสามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้รอ 3-5 วันแล้ว แต่รอบในการตรวจสอบของระบบนะหลังจากนั้นนะทุกคนผ่านไปนะทุกคนสักพักนะเดี๋ยวมาดูกันวันที่ 11 นะทุกคนสังเกตวันที่ 11 นะเรียบร้อยแล้วนะผมก็รอไปประมาณ 5 วัน 1 อาทิตย์นั่นแหละนะทุกคนรอไปประมาณ 1 อาทิตย์นะครับผมก็แคปแชทเดิมนั่นแหละนะทุกคนบอกว่าเงินไม่เข้าอีกแล้วเหมือนเดิมเลยนะทุกคนตอนนี้นะทุกคนเขาจะเขียนบอกว่า รอ 3-5 วันนะทุกคนแล้วแต่รอบในการตรวจสอบของระบบค่ะเหมือนเดิมเลยทุกคน โอ้โหหลังจากนั้นนะทุกคนผมก็บอกว่าจะรีวิวตามความเป็นจริงนะทุกคนผมขออนุญาตรีวิวตามความเป็นจริงนะนี่เห็นไหม ก็เลยไม่สามารถถอนออกมาได้นะตอนนี้วันที่ 3 เดือนกันยายนแล้วนะทุกคนผ่านไปประมาณ 1 เดือนแล้วเงินก็ยังไม่เข้าเหมือนเดิมสำหรับดัมมี่แลนด์นะทุกคนไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่ทำการเล่นเงินเข้าหรือเปล่านะทุกคนฝากรีวิวไว้ใต้ล่างคลิปหน่อยนะเพราะตัวนี้นะครับผมก็ไม่ได้เป็นการตัดสินนะผมก็เป็นหนึ่งในผู้ใช้หรือหนึ่งในผู้เล่นที่ทำการถอนออก เข้า True Money Wallet ที่ไม่สามารถถอนรับเงินเข้า True Money Wallet ได้เพื่อนๆก็รีวิวใต้ล่างคลิปด้วยนะทุกคนว่าเงินเข้าไหมหรือเป็นเหมือนผมไหมนะทุกคนสำหรับดัมมี่แลนด์นะว่ายังสามารถถอนได้หรือเปล่าผมไม่ใช่ตัวตัดสินนะครับเพื่อนๆใต้ล่างคลิปเป็นตัวตัดสินนะครับว่ายังสามารถถอนได้อยู่หรือเปล่าก็เม้นใต้ล่างคลิปได้ว่ายังสามารถถอนได้ไหมนะก็รอติดตามนะว่าเงินจะเข้า True Money Wallet หรือเปล่านะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ